ครับผมสวัสดี FC แล้วก็ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน ที่ติดตามนะครับผมวันนี้แอดจะมาติดตาม ตัวเลขของสูตรชายนิรนามนะครับ ครับชายนิรนามนะครับเดี๋ยวมาติดตามนะครับ ครับทราบข่าวว่า เข้ามาแล้วครับ4 งวดติดนะครับชายนิรนามให้มาแล้วนะครับผม ครับไม่เปิดเผยตัว นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับผมสูตร หวยนิรนาม
คนนี้แล้วนะ
คนนิรนามแม่นบ่ นะครับ
ไม่ยอมออกสื่อ
ไม่ยอมออกสื่อ ให้แต่ตัวเลขบ่
ให้แต่ตัวเลข
ให้แต่ตัวเลขเนาะนะครับ เดี๋ยวมารอกันนะครับผม เดี๋ยวให้ ชายนิรนามทำสูตรให้เสร็จก่อนนะครับ เราก็มานั่งรอกันเนาะ <laughs> เห็นไหม มานั่งรอกันวะนี่
รอแล้วเนาะ
ฮะ
รอแล้ว
นั่งรอเพิ่นบ่
รอแล้ว
โอ้บ้านเพิ่นคืองามแต่เหรอฮะป้าด
เอ้ย
พุ่นน่ะ พุ่นละบ่าวอีสานทิศแก่นนะครับเนี่ย
<laughs> บ่าวอีสานที่แก่นก็มาเด้อ
ครับบ่าวอีสานทิศแก่นมันก็มานะครับนี่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
รอสักครู่นะครับอยากได้ตัวเลขของชายนิรนาม รอกันเด้อครับเด้อพี่น้อง อัน ที่เคยติดตามมัน4 งวดมันบ่
สี่งวด
เข้าทุกงวด
ก็ เขาสาม
เข้าสาม
หลุดไปหนึ่ง
เข้าสามงวดหลุดงวดหนึ่ง
คือมาถ่ายทำตอนแรกนี่เดี๋ยวไปบอกให้ FC ฟังนะ
<laughs> เอาให้ฟังเนี่ยตาม
คือ
ลักตามแต่คนเดียวเนาะบ่บอกหมู่เลยเนาะ
<laughs> เอา ก็ตอนแรกเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายดอก
อ่า
บ่อยากให้ว่าสิขอถ่ายหน้าเพิ่นเลยแต่ว่าเพิ่นว่าบ่เอาดอกบ่เอาบอกชื่อก็บ่ได้เพิ่นว่าจังซี่นะ
อ๋อ
ก็ไปถ่ายงวดแรก
ครับ
มันก็จำบ่ได้เนาะมันโดนหรอก
อืม
งวดแรกนี่เลขเขาอยู่จำได้อยู่ว่าเขาแต่ว่าแถวนั้นให้หลายให้แปด ให้แปดหางพุ่นน่ะ
แปดหาง
ทั้งกลับไปกลับมาทั้งบนทั้ง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ล่างมาซั่นมันก็เข้าอยู่งวดที่สองนี่ เพิ่นมาให้เป็นหกหาง
หกหาง
ก็เข้าอีก
เข้าอีก
ก็คือลดจาก8ลงมาเหลือ6ก็เข้าอีกคือเก่า
เหลือหก
บัดนี้พองวดที่สามมานี่ให้หกอีกคือเก่า
ให้หกอีก
บ่เข้า
หลุด
หลุดไปงวดที่สาม
แล้วงวดที่สี่งวดล่าสุดนี่เด้
งวดล่าสุดนี่งวดวันที่1ว่าขณะที่แอดมินเนาะ
อืม
บ่าวอีสานนิดกันเด้อไปถ่ายทำมา
ครับ
ตัวเลขเขาไอ้07เขาข้างบนอันนี้เพิ่นให้หกหางคือเก่า
ให้หกหางคือเก่า
อ่ะ
เดี๋ยวมารอ
บอกฟังเดี๋
เดี๋ยวมารอรุ่นเดี๋ยวมารอรุ่น
ยวรอรุ่นงวดที่หานี่
งวดที่ห้าเอาเพิ่นได้ให้จากหางนะครับ
เพราะว่าทายทำมาสี่งวดผิดไปงวดที่สาม
อืม ครับ
งวดที่5สิเป็นจังได
งวดที่หาว่าเป็นจังไดเนาะ
เดี๋ยวรอเพิ่น เดี๋ยวรอเพิ่นเฮ็ดก่อน
รอสักครู่นะครับเด้อนะครับรอติดตามนะครับ
เพิ่นก็บ่ให้ทายคือเก่าล่ะแอดมินเว้าเอาเองเลยไปเพิ่นบ่ให้ทายเนาะเฮ็ดได้ได
เพิ่นเขียนให้
เพิ่นเขียนให้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เว้าเพิ่นบ่นั่น
เพิ่นเขียนให้ เพิ่นบ่เว้าเพิ่นบ่อยาก
บ่อยากออกสื่อบ่อยากให้คนฮู้จักเลยนะ
ออกสื่อออกสื่อออกเสียงพร้อมแม่นบ่
แม่น แม่นบ่อยากออก
นะครับเอาเฮ็ดจังได๋เฮาก็
บ่บอกชื่อบ่ให้บอกชื่อ
บ่เฮาก็ปฏิบัติ
เพิ่นก็มีชื่ออยู่ดอกชื่อนายนั่นนายนี่ก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นบ่ให้บอก
<laughs> เพิ่นก็มีอยู่แต่ผมบ่อยากออกสื่อ
<laughs> เพิ่นบ่เราก็บ่ให้บ่อยากบ่อยากเอาหน้าไปออกไอ้ช่อง YouTube จังซี่นะเพิ่นว่าจังซี่
อ๋อครับครับ
ก็เลยเอาเฮาก็ต้องให้
เพิ่นก็ให้แต่ เอามาให้เป็นแนวทางเนาะ
แม่นแต่ว่าตัวเลขเพิ่นบ่หวงดอกบ่หวง
ก็ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ครับก็ลองเบิ่งเพื่อ
มาเที่ยวใดเพิ่นก็ให้
งวดที่หาเพิ่นเข้าต่อเนื่องเนาะครับเนาะ
มาเที่ยวใดเพิ่นก็ให้
นะครับโอ้บ้านเพิ่นก็งามงามครับพี่น้อง งามเติบอยู่ครับบ้านเพิ่นนะ บ้านเพิ่นก็งามเนาะครับบ้านชายนิรนามนะครับ นะครับผมฝากทุกท่านนะครับเนาะ ดูแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิ่งสำคัญต้องกดกระดิ่งนะครับ ครับขอให้ทุกท่านวิเคราะห์ดีๆก่อนเด้อครับพี่น้อง
รอ บ่โดนดอกเดี๋ยวถ้าเพิ่นเฮ็ดให้
ครับ กับบ่ได้นัดเพิ่นเนาะกับบ่ได้นัดเพิ่นว่าเฮ็ดไปถ่ายเลยก็มาเลย
บ่ ก็คือเลขออกเพิ่นก็เฮ็ดได้เลยคือกันเลขสูตร
อ๋อแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันเฮ็ดไปเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็ให้เวลาหน่อยนึงเดี๋ยวเฮาก็นั่งรอเอาแล้ว
รอสักครู่นะครับ ก็ คนท่านไหนก็ติดตามของสูตรพี่เนี่ยนะครับเนาะสูตรพี่เนี่ยเราก็ลงคลิปไปแล้วครับ
สูตรที่เนี้
ทั้งสูตร2ตัว
เขาก็ไปตามให้เราเด้
3ตัว เราก็ลงให้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกท่านจดไว้ก่อนเด้อนะครับกดจดไว้ก่อน จดไว้ก่อนก่อนที่จะนำไปลงทุนนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผม ขอให้ท่านวิเคราะห์ดีๆก่อนที่จะนำไปลงทุนนะครับ
เดี๋ยว
เพราะว่าทางช่องเขานี่เพราะว่าทางช่องเขานี่ครับผมก็ได้นำเสนอไปหลายคลิปหลายตัวเลขนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ได้เอาวิเคราะห์จดไว้ก่อนที่จะนำไปลงทุนนะครับผม เดี๋ยวรอพอสักครู่ก่อนเด้อครับพี่น้อง ครับผม สูตรหวยคนนิรนามครับได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เห็นแค่นี้นะครับเด้อชายนิรนามนะครับให้เห็นแค่นี้นะครับ ให้เพิ่นเห็นแค่นี้นะครับผมชายนิรนามครับเพิ่นบอกอยากออกสื่อออกเสียงนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับ นะครับขอให้เด้อไปสินี่ โอ้เพิ่นบ่ปากแค่แล้วครับนี่ อ่ะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่ง สูตรเก่าเพิ่นก่อนนะครับเนาะในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์64นะครับของคนนิรนาม ที่เพิ่นให้ไว้นะครับเนาะ เพิ่นให้ไว้6ชุด6โตนะครับเด้อนี่ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพิ่นให้ไว้02 03 07 06 63 64เด่น06นะครับ ของคนนิรนามนะครับ ก็เข้า07เนาะมันบอกเข้า07ได้เนาะ เข้า07นะครับ เกือบเข้าตัวเด่นนะครับเนาะ เพิ่นเด่น6เพิ่นเด่น06โอ้ยคำมันจับ3ตัวนี่เข้า3ตัวดินี่ เดี๋ยวจะลองจับ3ตัวให้ก่อนนะวะ จะลองจับ3ตัวให้เด้อครับพี่น้อง อันนี้คือ ให้เบิ้งนะครับย้อนหลังนะครับเด้อย้อนหลังของคนนิรนาม ที่เพิ่นให้ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ เพิ่นให้ไว้นะครับ อันนี้คือของงวด1กุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมา ก็เข้าเป็น07นะครับเข้า07เข้าตัวนี้นะครับด้วยเนี่ยโอ้ทำมันแถวนี้จับ3ตัวได้เลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวอาจจะจับให้อีกที่หนึ่งนะครับเด้อ อาจจะจับให้3ตัวนะครับเอาของใช้เนียน้ำนะครับคนเนียน้ำมาจับให้ เดี๋ยวมาเบิ่งของวันที่16กุมภาพันธ์64นะครับ ว่าเพิ่นให้ตัวใดมาแน่นะครับเนาะ ครับ นะครับผม เด้อครับผม สูตร คนนิรนามในงวดวันที่16กุมภาพันธ์ เพิ่นให้ เฮ้อ งวดนี้มี4หางเด้อ วันนี้เพิ่นให้แค่4หางเด้อครับพี่น้อง ลดลงมาอีกนะครับ ลด ให้17 18 40 41โอ้เล่นง่ายๆแล้วสิเนี่ย จับ3ตัวเด้อครับพี่น้อง จับ3ตัวเอา ครับวนเอาในนี่แหละ เด่น18กับ40มีปากกาบ่ มีปากกาบ่หัดจะจับ3ตัวให้เนี่ย จะจับ3ตัวให้เพื่อน จะจับ3ตัวให้ FC ด้วยครับพี่น้องเด้อบัดทีนี้ นี่นะครับของคนนิรนามให้แค่4หาง ไปกับ8หางนะครับ ไปกับก็8ตัวนะครับ บนล่างนะครับเด้อบนล่างนะครับบนล่างบนล่างนะครับบนล่างนะครับ8ตัว หรือว่า3ตัวให้พี่น้องจับเองก็ได้นะครับ อาจจะจับเป็น แต่แอด ในใจแอดชอบ418นะครับ3ตัวนะครับ418หรือว่า740 147 4ก็ได้ครับเด้อ147ฟาดตัวเลขเคยออกนะครับ147นี่ เดี๋ยวแอดจะจับ3ตัวให้นะครับเด้อ อ่ะครับผม ครับแอดจับให้เด้อครับเด้อ3ตัวนะครับ แอดจับได้เป็น174นะครับ174นะครับ3ตัว จับอยู่ในนี่นะครับเด้อแอด จับ3ตัวอยู่ในสูตร ของคนนิรนามนะครับทุนให้มา4ตัวนี่แหละครับแอดจับให้ได้174กับ840 กับ 841 แล้วก็ 748 นะครับผม ถ้าทุกท่านเห็นเป็นตัวใด อยากจับเป็นตัวใดก็จับลองเบิ่งนะครับเด้อ อยู่ในสี่ตัวของเพิ่นนี่นะครับเนาะ ของคนนิรนามนะครับ เพิ่นให้มา 17 18 40 41 นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งก่อน ก่อนที่จะนำไปลงทุนเด้อ ครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านได้เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ ก่อนที่จะไปลงทุนนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับผม โอ้ น่าลุ้นนะครับพี่น้องนะครับ ตัวเลขเพิ่นน่าลุ้นนะครับ ตัวเลขงวดนี้นะครับ ที่แอดชอบนะครับเนาะ ชอบตัวนี้นะครับเด้อ แอดชอบ แอดชอบตัวนี้นะครับ แอดชอบตัวนี้นะครับ 841 กับ 174 ตัวนะครับ อันนี้คือตัวรอง เอานะครับ ครับผม ชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับเนาะ ตัวเลขทุกตัวครับ ก็ให้ทุกท่านได้จดไว้ก่อน ก่อนที่จะไปลงทุนนะครับ ตัวเลขของคนนิรนามนะครับ เข้ามาแล้วครับ สามงวด เพิ่นให้มาสี่งวดนะครับ เข้าสามงวด หลุดงวดหนึ่ง อันนี้คือเป็นงวดที่ห้าเด้อครับพี่น้อง เพิ่นให้มาไว้ ให้มาแล้วนะครับผม คนนิรนาม ตัวเลขงามๆ นะครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง